สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
หนุ่มทนไม่ไหวเห็นตาข่ายดักนกข้างบ้าน สุดท้ายเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง หนุ่มรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ หลังเห็นตาข่ายดักนกข้างบ้านเพื่อนำมากินเป็นอาหาร แต่สิ่งที่เขาทำลงไปนั้นถูกชื่นชมทั้งโลกออนไลน์ โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปใน TikTok หลังเห็นตาข่ายดักนกของข้างบ้าน และได้เผยให้เห็นสิ่งที่เขาตัดสินใจทำโดยระบุว่า วิถีชีวิตบ้านนอก ปล่อยแล้วก็ไม่สบายใจกลัวเขาว่า แต่ถ้าเจอแล้วไม่ช่วยก็อดสงสารไม่ได้ เฮ้อ เอาไงดีวะ ข้างบ้านดักตาข่ายเอาไว้เป็นอาหาร ถ้าวันไหนเขาไม่อยู่ ผมแอบปล่อยนกเพราะสงสาร เรียกได้ว่าหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ก็ถูกชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมาก อาทิเช่นได้บุญอยู่ครับ แต่ระวังได้เรื่องด้วยนะครับ อีกท่านบอกว่านกก็มีครอบครัวที่หิวรออยู่ก็ได้ค่ะ สาธุค่ะ อีกท่านบอกว่าชีวิตใครใครก็รัก เราอาจมีครอบครัวที่รออยู่ อีกท่านบอกว่าไม่ผิดแต่อย่าให้เขาเห็นเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์
ขอบคุณครับ